สวัสดีครับ ครูป้อนะครับจากวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพแผนกวิชาการโรงแรมวันนี้มีแขกรับเชิญนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้แขกรับเชิญของเราแนะนำตัวก่อนครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแผนกวิชาการโรงแรมนะคะอาจารย์เจรนัยงดงามนะคะมีความยินดีที่มาร่วมในเรื่องการสอนออนไลน์
เห็นไหมครับคุณครูตื่นเต้นมากเลยมีผู้ที่ทรงคุณวุฒินะครับมาช่วยสอนและคู่กับครูป้อนะครับเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบนะครับซึ่งเป็นวัตถุดิบเนี่ยที่ไม่ยากเลยนะครับแต่วันนี้มันจะเป็นการสอนการทำรูปแบบมากกว่านะครับเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันครับ ครับเรามาดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยดีกว่านะครับคุณแม่ นะเริ่มแรกนะครับตัวนี้เป็นขนมปังที่คุณแม่เห็นเมื่อกี้ในการตีขนมปังเนี่ยคุณแม่คิดว่ายากไหมครับ
ค่ะ ไม่ยากค่ะ
เนาะถ้าใครสนใจคลิปวิดีโอในการตีขนมปังย้อนหลังคุณแม่กดที่ด้านไหนเอ่ย ซ้ายมือด้านบนนะครับตัว i นะครับท่านผู้ชมนะครับขั้นตอนต่อไปตัวนี้เป็นไส้กรอกซึ่งไส้กรอกเนี่ยคุณแม่เคยเห็นไหมครับมันจะใหญ่กว่าไซส์ปกติที่เราซื้อ
อันนี้เป็นไส้กรอกไก่หนังกรอบไหมคะเนี่ย
ใช่ครับตัวนี้มัน
อ๋อน่าทานแล้วจะอร่อยมาก
จะเป็นไส้กรอกไก่หนังกรอบซึ่งไส้กรอกเนี่ยจะเป็นไซส์ใหญ่กว่าปกตินะครับตัวนี้เราก็จะยังควบคุมต้นทุนอยู่ในราคาที่ขนมปัง9บาทนะครับเดี๋ยวรบกวนให้คุณแม่ เรียง เขาเรียกอะไรเอ่ยถ้วยที่เป็น
ถ้วยรอง
ถ้วยรองครับเดี๋ยวเราจะให้ วันนี้นะครับมีขั้นตอนไม่ยากนะครับซึ่งเราจะต้องให้แม่เนี่ยขึงแป้งนะครับเรามีก้อนใหญ่ซึ่งเป็นไซส์160 กรัมครึ่งหนึ่งก็80 กรัมวันนี้ถ้วยรองต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ไซส์80 กรัมกำลังสวยให้แม่เนี่ยได้ฝึกทักษะแต่แม่น่าจะทำเป็นแล้วแหละ <laughs> ผ่าครึ่งครับแม่ <laughs> ผ่าครึ่งการแบ่งครึ่งของครูเนี่ยครูจะชั่ง160 กรัมแล้วจากนั้นนะครับเราก็จะแบ่งครึ่งเราจะไม่ใช้วิธีการชั่ง80 กรัมมันจะทำให้เราเนี่ยช้าครับเราก็จะเป็นการแบ่งครึ่งอย่างนี้แล้วก็ครึ่งเลยครับแม่ใช้ตรงอุ้งมือกดสักเล็กน้อยอันนี้เบาไปน่าจะเบาไปต้องกดมัน <laughs> ให้แป้งเขาวนลัดเข้าไปในนี้นะครับอาจจะต้องกดนิดนึงครับกดนิดนึงบี้ลงไป เนี่ยครับบางทีถ้าเรารู้จังหวะนะครับคุณแม่คลึงให้หมดเลยนะครับ200 ก้อนนะครับวันนี้
สู้ๆค่ะ
สู้ๆค่ะ นะคือแผนกของโรงแรมนะครับ สามารถทำได้ทั้งอาหารแล้วก็เบเกอรี่นะครับ เราสามารถมีทักษะพวกนี้ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเรียนแผนกโรงแรม
ต้นทุนที่ทำนี่9 บาทนะคะ เราสามารถทำได้ปริมาณมากรสชาติอร่อยด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่บ้านนะคะ สามารถใช้เวลาว่างในการทำขนมนะคะ ปังๆ
ปัง
20 เมนูของครูป้อในวันนี้ไปทำอาชีพเสริมได้ด้วยนะคะ ใช้เวลาไม่นานด้วย แล้วก็ต้นทุนต่ำด้วย
ครับ
นะคะ
วันนี้เราจะเป็นลักษณะห่อขนมปังถ้าเรา รีดนะครับแม่แล้วก็ม้วนอย่างเดียวเป็นทั่วไปนะครับ วันนี้เราจะรีดม้วนแล้วก็จะตัดนะครับ ตัดเป็น6ชิ้นนะครับ โดยการบิดเป็นดอกไม้ โดยการประกบกันนะครับ อีกอันนึงก็เราก็จะใช้วิธีการ บิดเอา
อืม
นะครับเดี๋ยวเราจะมี สอนให้คุณแม่ดูก่อนนะครับ คุณครูจะคือแป้งเนี่ยถ้าเราได้อัตราส่วนนะครับ แล้วก็เราเวลาเรา จะเก็บแป้งไว้ในตู้เย็นแล้วค่อยมาทำเนี่ยเราควรแช่ส่วนผสมทั้งหมดเลยคุณแม่ให้เย็นทั้งแป้งทั้งนมทั้งไข่ทุกอย่างนะครับ
อืม
รวมถึงยีสต์ด้วยนะครับ
แช่ไว้กี่ นาทีคะ
ตัวนี้นะครับแช่ทั้งคืนค้างคืนไว้ได้เลยครับ นะแต่เนยสดเนี่ยเวลาเขามาตีเนี่ยเขาก็จะแข็งอยู่ แล้วก็ไปตีสักพักหนึ่งเขาก็จะละลายนะครับการตีอยู่ในเครื่องเนี่ยต้องไม่เกิน
อืม
15 นาทีนะครับ
อืม
ขั้นแรกเนี่ยเราจะต้องห่อแบบนี้ไว้หมดเลยคุณแม่
ค่ะ
ด้านนี้เป็นด้านที่เรียบนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ เราก็ต้องพลิกกลับนะครับ เพราะว่าเวลาเราโชว์นะครับ บางครั้งเนี่ยด้านเนี่ยครับเขาจะต้องเรียบเนียนพองฟูสวยนะครับ เราจะต้องห่อแบบนี้ทั้งหมดก่อนครับแม่สามารถทำได้เลยครับ
อืม โอเค
โดยทั่วไปนะครับไส้กรอกเนี่ยนะครับก็จะโผล่ขึ้นมานิดนึง แล้วจากนั้นเราก็เอามาใส่ในพิมพ์เนี่ยเขาก็จะค่อนข้างที่จะอะไรเอ่ยมันก็จะเป็นรูปทรงยาวใช่ไหมครับ พิมพ์ของเขาเราก็จะต้องปรับให้เป็นรูปทรงยาวเช่นเดียวกันนะครับ ถึงจะแต่วันนี้เราได้พิมพ์กลมเราไม่ต้องปรับครับ เราจะทำไส้กรอกเนี่ยเป็นลักษณะพิมพ์กลมเป็นรูปดอกไม้ครับ แม่ดอกไม้ควรจะมี6แฉกหรือ5แฉก
6ค่ะ6
6ดีกว่าเนาะ6 6 6เพราะว่าเราจะแบ่งง่าย <laughs> เราจะห่อไปอีกสักพักหนึ่งเราจะมีทำ2แบบนะครับในเรื่องของ ไส้กรอกนะครับ แบบตั้งแล้วก็แบบนอน นะครับ เราทำคนละ3อันก่อนครับแม่ ขนมปังนี่เขายืดได้นะครับ เวลาเขา คุมไม่หมดนะครับ แล้วก็คลึงไปเลยนะครับคลึงพร้อมกับไส้กรอกนี้ไปเลย
ข้อระวังนะคะข้อระวังในการทำขนม
ข้อระวังในการทำ
ปังวันนี้
ขนมเนี่ยนะครับเวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องใช้ถุงพลาสติกคลุมไว้
เพื่อ
เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยขึ้นเร็วนะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นการเหมือนแบบว่า
อืม
ถ้าเราไม่มีตู้เขาเรียกว่าตู้ อบที่มันเป็นไอน้ำนะครับเราก็จะใช้
อื ม
ต้มน้ำนะครับแล้วก็ยัดไว้ข้างล่างนะครับก็จะทำให้ไวแล้วตัวนี้เราจะทำให้แป้งเขา
อืม
มีความเสมอกันด้วยนะครับตามไส้กรอกแล้วก็คลึงได้นะครับคลึงให้เขาเสมอกัน
อืม
นี่เอาไม่ห่อเดี๋ยวผมคลึง สักอันหนึ่ง พอเสมอกันแล้วเราก็2อัน3อัน วันนี้เราจะขึ้นรูปเป็น2ลักษณะนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมคอยดูนะ ความสำคัญในการทำ ไส้กรอกแบบที่เป็นดาวกระจายหรือเป็นดอกไม้แล้วก็เป็นแนวตั้งเนี่ยมันก็จะคือการแบ่งครับ ถ้าคุณครูแบ่งนะครับคุณครูก็จะแบ่งในลักษณะที่1ส่วนก่อน นะครับแล้วก็แบ่ง3ถ้าเราจะเอา6นะครับ ตัดขาดเลยครับ เอาคุณแม่ตัด แต่ถ้าเดี๋ยวเราจะทำ5ให้ดูนะครับการแบ่ง6นี่ง่ายนะครับนี่ชำนาญนะครับชำนาญ
เป๊ะค่ะ
เป๊ะครับแม่เป๊ะมากนะแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็เอามาเรียงต่อกันเป็นรูปดอกไม้
อืม
เนี่ยครับ เป็น6ส่วน นี่เลย
อืม
แค่นี้ นี่นะครับแล้วเราก็จะมีพิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะครับขนมปังที่เราทำนะครับเราจะเห็นไหมคุณครูจะไม่ได้เอาตูดขึ้นนะครับเราจะเอาด้านที่เราหั่นขึ้นหมดเลยนะครับเราก็จะสวยงามเหมือนเรามี6ชิ้นนะครับตัวนี้เราก็จะพักไว้นะอันนี้เป็นแบบที่1
สามารถทำได้หลายแบบนะคะ
ใช่ครับ มันก็จะพองสวยเราจะสามารถใส่มายองเนสนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นไส้คาวนี่ก็จะคู่กับมายองเนสครับแม่แล้วก็อาจจะมีหมูหยอง ไก่หยองนะครับโรยอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็โรยด้วยใช่ใช่
ตกแต่งเติมได้ตกแต่งเติมได้น่าทาน
เรียบร้อยสวยเหมือนกันนะครับอันลักษณะที่2ครับเราจะทำอีกแบบหนึ่งนะครับเราจะตัดอยู่ที่5ดีกว่า หรือ6เหมือนกันครับ6แต่ตัดไม่ขาดครับ1ตัดไม่ขาด นี่ครับ แล้วก็โค้งเขาเลยครับ
เท่าไหร่ห้าใช่ไหมคะ
6ไหม
หกใช่ไหม
6
แต่ว่าตัดไม่ขาด
ตัดไม่ขาด ตัดแป้งยังอยู่แต่ไส้กรอกน่าจะขาดหรือยังไง <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดู2ลักษณะว่าชอบลักษณะไหนนะครับก็จะเหมือนโค้งอย่างนี้แม่โค้งมาติดกันเป็นอย่างนี้
อืม อ๋อ
นะครับ อันนี้ขนมปังเขาก็จะพองด้านบนนะแม่เนาะแล้วก็ด้านอันนี้ก็จะโชว์ไส้กรอกด้านบนนะครับก็จะมีลักษณะที่
อืม
นะเหมือนกันนะครับแต่ลักษณะแตกต่างกันนะครับวิธีการคล้ายคลึง ของคุณแม่อาจจะได้เป็น2แถวนะครับอาจจะไม่ได้ <laughs> มันอาจจะได้อีกแบบหนึ่ง <laughs> นะครับเราอาจจะจับให้เป็นเหมือนกลีบดอกไม้นะครับ มีข้อเสียนิดนึงคือตรงปลายนี้เราต้องเอาขนมปังไว้เยอะพอสมควรนะครับนี่เห็นไหมเราก็ทำไปปรับไปแม่แล้วก็เป็นเหมือนการเรียนรู้ไปเหมือนเช่นเดียวกันนะครับ
ถูกค่ะ อาหารสวยงามค่ะ
เดี๋ยวตัวนี้นะครับเราจะทำจนหมดเลยแล้วก็รอนะครับรอจนกว่าเขาจะขึ้นพองอีกทีเดี๋ยวเราจะมาดูแล้วมาอบกันนะครับ ครับเมื่อกี้นะครับเราได้ทำขนมปังไส้กรอกกับ แม่เจรไนนะครับแล้วทีนี้เราก็จะต้องนำมาทาไข่ที่ผสมกับน้ำเปล่าเช่นเดิมนะครับผม ในเรื่องของการทำขนมปังไส้คาวนะครับคุณครูก็จะเน้นย้ำอยู่เสมอว่าเราสามารถตกแต่งหน้าด้วยมายองเนสได้นะครับซอสพริกได้แต่การที่ทาซอสพริกลงไปเนี่ยคุณครูไม่แนะนำทา ลงไปในขณะตอนอบนะครับท่านผู้ชมเขาจะทำให้ซอสพริกเนี่ย มีน้ำตาลอยู่ในนั้นเขาจะไหม้นะครับ ตัวนี้นะครับก็ทาไข่จนทั่วเช่นเดิมนะครับ ขนมปังเนี่ยถ้าเขาอืดขึ้นจนเกินไปนะครับเขาก็จะทำให้เวลาเราทาขนมปังไปเนี่ยมันก็จะไม่เหนียวแล้วก็จะค่อนข้างที่จะยุบลงนะครับเดี๋ยวคุณครูจะราดมายองเนสนะครับเป็นเส้น อย่างนี้นะครับคุณครูจะใช้เป็นแนวยาวอย่างนี้เลยนะครับให้เป็นเหมือนแบบว่ามายองเนสวิ่งผ่าน ซึ่งการวางขนมปังของเราเนี่ยก็จะเป็นเส้นที่ผ่านกันอยู่แล้ว เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับ นะ ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับตัวมายองเนสเนี่ยเขาคือไข่กับ แล้วเขาก็จะค่อนข้างที่จะไม่ไหม้นะครับซึ่งรสชาติของไส้กรอกมายองเนสของเราเนี่ยก็จะมีรสชาติที่ดีนะครับเดี๋ยวเราเอาเข้าเตาอบกันเลยนะครับ ครับขนมปังไส้กรอกนะครับตอนนี้เราก็เข้าเตาอบนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันนะแม่ว่าจะเป็นอย่างไร
น่าทานมากค่ะ
ใช่
โอ้โหขนมปัง ไส้กรอกไก่หนังกรอบนะคะโอ้โหขึ้นฟูน่าทานมากค่ะ
เดี๋ยว คือลักษณะสีอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทานมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีความเงางามนะครับแม่ทาได้เลยให้ฉ่ำๆ
การทานนมเนี่ยทำให้เพิ่มรสชาติของขนมปังยังไงคะครูป้อ
ก็คือเขาจะมีความนุ่มนะครับตอนนี้ขนมปังเขาจะกรอบนะครับเพราะว่าหน้าเนี่ยเขาเหลืองสวยมากนะครับและจากนั้น
อ๋อ ทำให้ขนมปังกรอบแล้วก็หอมแล้วก็นุ่มด้วยเนาะ
แล้วก็นุ่ม มีความนุ่มด้วยใช่ครับเดี๋ยวเขาจะดูดลงไปเลยนะครับตัวขนมปังเขาจะเงา
อืม ก็คือเราทานนมนี่เราจะไม่เข้าเอาเตาอบอีกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็คือจะซึมแล้วก็จะทำให้หอมขนมก็จะมีรสชาติมากขึ้นแล้วก็ชวนให้ทานมากขึ้น
จะซึม จะหอมนมสดครับ
เด็กๆก็ชื่นชอบนะคะผู้ใหญ่ก็ชื่นชอบทานเป็นอาหารเช้าอาหารเย็นหรือว่าเป็น coffee break นะคะอร่อยมากนะคะ
แม่ชิ้นใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่มากมายน่าทานมากค่ะต้นทุนไม่สูงมากนะคะทำออกมาแล้วน่าทาน
นะครับ
นะคะ อร่อย
วันนี้นะครับจัดใส่จานนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตาที่คือจริงๆแล้วนะครับเขาเนี่ยมีความ ใหญ่พอสมควรเลยนะคุณแม่
สวยงาม
บอกข้อดีๆในการทำอาหารหรือข้อคิดอะไรในการที่การทำอาหารหน่อยให้กับท่านผู้ชม
ในการทำขนมนะคะเมนูปังๆของทาง แผนกวิชาการโรงแรมวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะในเรื่องของการปรับสูตรในเรื่องของการปรับลักษณะให้ขนมปังน่าทานแล้วก็ลักษณะของการผลิตที่สร้างสรรค์แล้วก็พยายามทำให้มีความต่างจากท้องตลาดก็จะทำให้ขนมปังเราดูน่าสนใจมากขึ้นแล้วในขณะเดียวกันก็คือเราสามารถที่จะลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มรายได้แล้วก็ทำให้เรามีการสร้างมูลค่าด้วยที่จะไม่เหมือนท้องตลาดทั่วไปนะคะตรงนี้ก็ฝากให้เป็นไอเดียดีๆสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็ไปปรับสูตรได้นะคะเพราะถือว่าในสูตรตรงนี้ครูป้อให้หมดทุกอย่างเลยรายละเอียดตรงนั้นนะคะค่ะก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการสอนออนไลน์ของวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวในวันนี้
สำหรับวันนี้นะครับตัวขนมปังเนี่ยนะครับก็แน่นอนนะครับมีความแตกต่างจริงๆแล้วนะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบอย่างที่แม่ว่านะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็หัวหน้าแผนกนะครับแม่เจียรนัยนะครับงดงามและก็ทีมงานครูป้อและครูโป้งนะครับขอลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ